แนวรบตาเมือนธมที่ไม่เปลี่ยนแปลง บางคนสงสัยทำไมทหารกัมพูชาวางกำลังยังอยู่ได้ โดยไม่ได้ถูกทหารไทยตีให้ถอยออกไป เหมือนกับสมรภูมิอื่นๆ หลังจากที่กองทัพบกเชิญสื่อเข้าพื้นที่เพื่อให้ไปดูสถานการณ์จริงว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่ทุกคนได้เห็นคือแนวตั้งรับของทหารไทย และทหารเขมรอยู่ใกล้กันมาก มีบางคอมเมนต์บางเพจ ซึ่งแท็กเพจผม แล้วตั้งข้อสงสัยว่าทำไมแนวทหารไทยกับเขมรจึงใกล้กันมาก ขออธิบายนิดหน่อยเพื่อความเข้าใจที่ไปที่มาก่อน ปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถานของไทยมาเมื่อนานมาแล้ว มีการขึ้นทะเบียนโบราณสถานเรียบร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดปราสาทตาเมือนธมยังอยู่ในช่วงของการบูรณะ ซึ่งยังไม่เสร็จสิ้น แต่ถูกหยุดกิจกรรมเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศในพื้นที่ทับซ้อน ผมยังเห็นซากบางส่วนยังวางกับพื้นครับ แสดงว่ายังบูรณะยังไม่เสร็จ ฝั่งใต้ของพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมจะลดต่ำลงไป โดยจะมีบันไดที่ใช้เดินขึ้นลงจากทางใต้ของปราสาท เลยบันไดไปนิดเดียวจะเป็นแนวต้นขี้เหล็ก ในอดีตแนวต้นขี้เหล็กจะมีการวางรั้วลวดหนามของทหารไทย แนวต้นขี้เหล็กคือจุดที่ในอดีตก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อคนกัมพูชาจะข้ามมา ก็จะมีทหารคอยตรวจสอบและอนุญาตให้เข้ามาชมปราสาท พอหลังจากการปะทะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พวกนักการเมืองชั่วเลวระยำสัตว์นรก สมคบคิดและยินยอมตกลงผลประโยชน์กับเขมร แล้วให้ทหารรื้อเอาลวดหนามดังกล่าวออก แล้วสุดท้ายทหารฝ่ายปฏิบัติก็ต้องตกลงกัน ให้ทหารเขมรและทหารไทยต้องส่งกำลังฝ่ายละห้าคน หรืออย่างละเท่าๆกัน เข้ามาดูแลพื้นที่ปราสาทร่วมกัน เวลาล่วงเลยมาจนเกิดการยั่วยุกระทบกระทั่งกันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนนำไปสู่สงคราม ในสงคราม ห้า วัน เช้าตรู่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อทหารไทยกำลังจะวางรั้วลวดหนามเพื่อปิดปราสาทตาเมือนธม ตรงบริเวณบันไดทางขึ้นจากฝั่งเขมร ทางกัมพูชาจึงเปิดฉากยิงใส่ทหารไทย จนขยายไกลเป็นการปะทะตลอดแนว กัมพูชาพยายามที่จะรุกเข้ายึดปราสาทตาเมือนธม แต่ได้รับการต้านทานจากทหารไทย จนจบสงคราม ห้า วัน ทหารไทยก็ยังคงควบคุมพื้นที่ไว้ได้ หลังหยุดยิงครั้งแรกทหารไทยได้วางรั้วลวดหนามตั้งแต่แนวต้นขี้เหล็ก และพื้นที่ตีนบันไดที่จะขึ้นปราสาทตาเมือนธมจากฝั่งทิศใต้ทั้งหมด หลังจากเหตุการณ์ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผลาญหิน แปด ก้อน ก็เกิดศึกรอบสอง หลายคนกังวลใจเพราะไม่มีการรายงานหรือข่าวจากตาเมือนธม ผมเองซึ่งตามข่าวทุกช่องทางไม่ว่าจากไทยหรือกพช ก็ไม่ค่อยจะเห็นข่าวจากตาเมือนธม แต่บางครั้งวลีที่ว่า no news is a good news หรือการไม่มีข่าวถือเป็นข่าวดีก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมก็พยายามหาข่าวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้หลุดสถานการณ์ หลังศึกรอบสองจบ แนวการวางลวดหนามนี้ยังไม่ได้ขยับไปไหนครับ ยังอยู่ที่เดิม แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีการยิงปะทะนะครับ ในพื้นที่ก็มีการยิงปะทะด้วยอาวุธปืนและอาวุธวิธีโค้ง อาวุธระยะไกล ซึ่งยังคงเห็นร่องรอยความเสียหายในพื้นที่พอสมควร บางคนตั้งคำถามว่าทำไมทหารเราไม่ตีมันให้ตกเขาลงไป ให้มันหางจุกตูดออกไปหลายร้อยเมตร หรือหลายกิโลเมตร เหมือนการรบในสมรภูมิอื่น ในมุมมองผมกับศึกรอบสองตรงบริเวณตาเมือนธมมีดังนี้ ข้อแรก Main Objective หรือเป้าหมายหลักของไทยในพื้นที่นี้ คือปกป้องพื้นที่ปราสาทไม่ให้เขมรรุกเข้ามายึดพื้นที่ที่เราควบคุมอยู่ เพราะยังไงเสียเราก็ได้เปรียบทุกอย่าง ปราสาทซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในพื้นที่ก็อยู่ในการควบคุมของเรา พื้นที่ที่ทหารไทยอยู่ก็อยู่สูงกว่าเขมร ได้เปรียบในการตรวจการและการโจมตีจนถึงการตั้งรับ ข้อที่สอง คือในสถานการณ์การรบรอบสอง มันยังมีพื้นที่หลายจุดที่ต้องการการเสริมกำลังของทหารฝ่ายเรา ในหลายพื้นที่ต้องการทั้งอำนาจการยิงและกำลังพลของทหารราบที่ต้องเข้ายึดพื้นที่คืน เช่นปราสาทตาควาย เนินสามห้าศูนย์ ช่องอนมม้า ปราสาทคณา เพราะฉะนั้นในเมื่อตาเมือนธม เราสามารถควบคุมตัวปราสาทและพื้นที่โดยรอบซึ่งอยู่สูงกว่ากพชได้แล้ว ก็ถือว่าเราได้เปรียบในการตั้งรับ หากต้องการที่จะไล่เขมรไปให้ไกล หรือไล่มันให้ตกเขาไป ทหารไทยก็คงทำได้แน่นอนครับ แต่ต้องรอให้แนวรบอื่นจบก่อน ถึงจะยกกำลังมาจัดการทหารเขมรที่ตาเมือนธม หรือกองทัพอาจจะประเมินแล้วว่าทหารเขมรที่ตาเมือนธมในช่วงศึกรอบสองไม่มีท่าทีเป็นภัยคุกคาม หรือจะรุกเข้าตีทหารไทย เลยนำกำลังไปช่วยเข้าตีพื้นที่สำคัญ ที่เรายังยึดคืนไม่ได้ จนได้พื้นที่กลับคืนมาจำนวนมาก ก็เข้าใจคนไทยที่ห่วงในทหารและห่วงแหนในดินแดนว่ามันใกล้กันมาก มันก็ใกล้จริงครับ ผมเชื่อว่าทหารไทยไม่ได้อยากให้เขมรมาตั้งฐานใกล้ปราสาทหรือแนวที่เราควบคุมหรอกนะครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าไป รวมกับเวลาที่จำกัดในการรบรอบที่หนึ่งและสองทำให้แนวรบนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ภาพที่เห็นเราจะเห็นว่าต้นไม้โล่งขึ้นเยอะครับ ถ้าเทียบกับภาพขังก่อนการปะทะรอบหนึ่ง โดยเฉพาะแนวต้นขี้เหล็ก แนวต้นขี้เหล็กยอดด้วนแทบทั้งหมด แสดงให้เห็นถึงการสู้รบอย่างหนักหน่วงของเราและเขมร ด้วยเหตุผลที่ว่ามาจึงเป็นที่มาของแนวรบตาเมือนธมที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง การรบรอบสามในสายตาผมน่าจะยากหน่อย หรืออาจจะอีกสักระยะ ตอนนี้เขมรจะโจมตีเราในทางการข่าว การทูตทุนชิงภาพลักษณ์ในเวทีโลก เหตุการณ์จะชัดเจนขึ้นว่าเขมรจะเอายังไงต่อ ก็ต่อเมื่อหลังเลือกตั้งของไทยครับ เขมรจะประเมินว่าการเมืองไทยจะออกมาในรูปแบบไหน และปรับยุทธวิธีกระบวนท่าต่อ เราก็เห็นแล้วนะครับ ใครที่มีผลประโยชน์กับเขมร ใครที่คอยเตะขัดขาทหารอยู่เป็นระยะระยะ เป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะตัดสินว่าเราจะให้เขมรมาขี่คอขี่หัวคนไทยต่อไปไหม ด้วยการเลือกนักการเมืองบางพรรคบางกลุ่มเข้ามา ตอนนี้ทหารเขมรไม่สามารถกลับมาปราสาทได้ก็จริง แต่ในอนาคตเราต้องจับตาพวกนักการเมืองชั่วๆ เห็นแค่ผลประโยชน์ตระกูลพ่อตระกูลแม่มัน หรือพวกที่พยายามที่อ้างว่าสนับสนุนกองทัพ แต่ในเรื่องจริงกลับแทงหลังทหารตลอด เราต้องจับตาดูและเตรียมออกมาถลกหนังหัวพวกมัน ถ้ามันจะมาเอื้อประโยชน์กับพวกผู้นำเขมรอีก ปลอที่ผมใส่ลวดหนามแค่นั้นเพราะผมเห็นแค่นี้ครับ จริงๆมันมีอีกเยอะ ชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องเพจข่าวสารทั่วไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ